ป่ามากินอีก มากินตามอีบุจิ ก้านอีบุจิแฮมฟาอีบุจิอาจารย์สวัสดีค่ะผมชื่อเด็กหญิงนภัสวีไซกุลแล้วก็ชื่อต้นคานะคะ
เดี๋ยวหมดแล้วเหรอ
ที่นี่จ้าแฮมฟาจะเป็นอย่างนี้จ้า
พุ่งเขา ไอ้สามพุ่งสามกล่องว่ะ ไอ้แม็กหยิบเข้ามายัง
หยิบเข้ามาบนโต๊ะอ่ะ
อืมอร่อยอ่ะ
ไอ้ตุ้ยตูนสองร้อย
อร่อยจริงๆ
เฮ้ย แม็กหยิบถุงข้างบนหลังหลังคามาด้วย
อุ๊ย
ไอ้เหี้ยนี่เขาไม่กลับมุ่งกลับบ้านเหรอวะ
ใครวะ
ไอ้คนชื่อพัดเนี่ยไอ้เหี้ยไฟแนนซ์นี่แม็กเนี่ย
อืม
มึงจ่ายคันพี่หนุ่มไปอะคันพี่แม็กมึงไม่ได้จ่ายอะเพราะของพี่หนุ่มมันไอ้นี่กว่า ร้านเก็บร้านเหรอ ไอ้ตะกร้าขาวอยู่ไหนวะ ไอ้ย่าบอกว่าไม่มี
เออ
กูก็เลยงง
อะไรไม่มี
เบอร์โทรศัพท์
มีผู้ชายก็เล้ากูจังเลยสัตว์
มึงก็บอกไปว่าพักเนาะ
ไม่แห้งค่ะ
เฮ้ยออก
อาบน้ำดีกว่าเหี้ยคัน มดเหี้ยมดตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ยอีแจง
โคตรร้อนเลยอีพิงก็ไปไหนกับอีปากวะ
วันนี้วันอะไร
ออม เองจะขี่มาเอาซิมเองมาเอาเลยซิมเนี่ยเองใส่ซิมเข้าไปแล้วเองก็โหลด
อยากจะมอง
เอส ซีบี มาได้ยินป่ะ โหล
ขิงชานะเน่ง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 
ไอ้เหี้ยลืมแอมใส่ชาร์จดึงเข้ามาป่ะ
เน่ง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  ขิงชานะ
ก็อยู่ไหม ใส่ชาร์จเซอร์เวตุ้ย
เน่ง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 
เป็นไรเนี่ย
ขิงชานะเน่ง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  อะไร
ออมขี่เข้ามาเอาซิมที่แม่ใส่เครื่องแล้วมึงก็โหลดแอปได้เลยเพราะว่าเอสซีบีเองอะมันเป็น
ใส่ชาร์จอะไรอ่ะ
อิเล็กทรอนิกส์มันไม่มีสมุด
ใส่ชาร์จอะไรอ่ะป้า นี่เหรอ
ใส่ชาร์จมึงอ่ะ
กินไม่ได้ อะ
ฮะ
ใส่ชาร์จมึงอ่ะ
แต่ยา oppo เนี่ยอันเนี้ย
ใส่ชาร์จมึงอ่ะ
เนี่ยแหละอันนี้แหละ เนี่ยแหละชาร์จไว เดี๋ยวอย่าทำหายเด้อ เดี๋ยว iPad มันชาร์จไม่เข้า
แอมไฟให้
โอ้ย
ขอให้เห็นแล้วกันนะคะ เอา
เมื่อยจังเลย
ร้อนมากเลย
No.
ต้องมามองอ่ะฉันไม่รักเธอ
โน่
ว้ายฉันไม่รักเธอก็มา
เออ
ตายแล้ว
ฉันรักเธอ
ตายแล้วฉันไม่รักเธอก็มา
กินข้าวนะมิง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 
นี่ขอฉันเลย
ทำไมอ่ะ
อีติ๊กแม่ง อีติ๊กแม่ง
กินมั่งไม่ได้เหรอ
ไอ้
อีติ๊กแม่งมาเดิมสามกูกูขายไปหมดเลย
แฮร์รี่พอตเตอร์
ดอกพูด